เล่นให้นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ตามของผม แต่ว่า ก็ยังไม่ได้โคดไม่ได้กีตาร์เลยที่นะครับก็มาฟังทดๆกันเลยครับ ชื่อเพลงว่ารักยบยบนะครับ เห็นน้องวันนั้นเดินผ่านหน้าพี่เต็มตาหน้าสวยหนักหนา ในตาของน้องสีดำพี่เอาไปกินพี่เอาไปควันอยากบอกว่ารักคุณงามแต่มันก็ไม่กล้าเล่ ความรักของพี่ก็เลยต้องรักยบยบ มันเจ็บในอกแอบรักเธอแต่ไม่อ่านบอกพี่รักจริงกลัวน้องจะไม่ชอบพี่เลยร้องเพลงมาบอกให้เธอได้ฟัง เรียบเรียงเสียงเพลงบรรเลงออกมาเบาๆก็กลัวจะอายเขาเพราะเราร้องไม่ค่อยเป็น กีตาร์ก็บอดจับคอร์ดมันแสนยากเย็น แต่มันจำเป็นอยากร้องให้เธอได้ฟัง เมื่อเพลงจบลงเธอคงไม่หวั่นไหวเป็นเสียงมาจากหัวใจแต่พี่ร้องไปให้ฟัง เราคงอกหักผิดหวังเสียใจจังเธอเดินไม่แลหลัง รักเราคงปังลงกลางหัวใจ ขอบคุณมากครับ